เมาส์ gaming น้ำหนักโคตรเบา ที ที ซี Golden รองรับการกดได้มากกว่า หกสิบ ล้านครั้ง พี ที เอฟ อี เกรด Virgin ดี พี ไอ สูงสุดถึง หมื่นหกพัน ดี พี ไอ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมตั้นใต้โต๊ะคอมครับ วันนี้เรามาอยู่กับเมาส์ครับ ที่เป็นเมาส์สายเบากับ HyperX Pulsefire Haste นั่นเองนะครับ จริงๆ มันมีรุ่นก่อนหน้านี้เปิดตัวออกมาเมื่อปี สอง ปีที่แล้วนะครับ และตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยที่ถูกปรับปรุงพัฒนาให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ จุดเด่นเลยนะครับสำหรับเมาส์ตัวนี้แน่นอนว่ามันเป็นเมาส์จากแบรนด์ HyperX ครับ เป็นแบรนด์ที่นักกีฬา e-sport เนี่ยให้การยอมรับเป็นอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นหูฟังที่มีความแม่นยำสูง คีย์บอร์ด หรือว่าเมาส์ gaming และอุปกรณ์ gaming gear ต่างๆนะครับ HyperX เนี่ยเขาจัดเรียบเลยนะฮะ บอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจเป็นอย่างมากสำหรับใครที่ต้องการ gaming gear นะครับ ฟีเจอร์หลักๆบนหน้ากล่องนะครับคือตัวน้ำหนักเมาส์ ห้าสิบเก้า กรัมนะครับ รองรับการใช้งานร่วมกับ HyperX Ngenuity ด้วย และรองรับไฟ อาร์ จี บี ด้วยนั่นเองนะครับ ยุคนี้เมาส์ gaming ของดีต้องมี อาร์ จี บี ด้วยนะครับ รวมไปถึงสายเป็นแบบ Flex Cable นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่ง รวมถึงตัวเซ็นเซอร์ครับ เป็น PixArt สามสามสามห้า เซนเซอร์ด้วย คุณภาพสูงจาก HyperX เลยนะครับสำหรับเซ็นเซอร์ตัวนี้ใส่มาในเมาส์ตัวนี้ด้วยนะฮะ และภายในกล่องนะครับ นอกจากตัว bundle ที่เขาให้มาแล้วนะฮะ เป็นคู่มือนะครับ รวมถึงตัว Welcome Card นะครับ สีดำๆแบบนี้ก็ให้มาด้วย ก็เอาไปอ่านศึกษาทำความเข้าใจกันได้ และเขายังมีในส่วนของตัว grip ยางกันลื่น แปะเสริมที่ตัวเมาส์มาให้อีกด้วย ในกรณีเฮ้ยเหงื่อเราเยอะ มือเราจับแล้วลื่น ใส่ grip ยางตัวนี้ติดเพิ่มเข้าไป ออกแบบมาพอดีกับตัวเมาส์เลยนะครับ มีแถมมาให้ในกล่องด้วย ในส่วนของการออกแบบดีไซน์ตัวเมาส์ครับ จุดเด่นเลยนะฮะ เป็นเมาส์เบาครับ จุดที่ทำให้มันเบามากคือการออกแบบพื้นผิวของมันครับ เป็นพื้นผิวแบบรังผึ้ง คือการเจาะรูบนตัวพื้นผิววัสดุต่างๆ ให้มันมีน้ำหนักที่เบาลง โดยการนำเนื้อวัสดุส่วนเกินออกไปนะครับ มันก็จะมีน้ำหนักที่เบาลงมากๆขึ้นนั่นเองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังด้านใต้นะครับ โอ้โห รูเนี่ยพรุนเลย บอกเลยว่าใครเป็นคนกลัวรูเนี่ยนะฮะ อาจจะแบบมีแหยงๆกันได้นะครับ แต่อย่างผมเองเนี่ยชอบเมาส์เบา ตัวนี้บอกเลยว่าถูกใจแน่นอนนะครับ จับปุ๊บสัมผัสได้ถึงความเบาเลย และด้วยน้ำหนักที่มันเบานะครับ และการจับที่กระชับมือเป็นเมาส์แบบทรงสมมาตรนะฮะ ทำให้การใช้งานเนี่ยมันเป็นเมาส์ที่มี movement สูงครับ เหมาะกับการเล่นเกมที่ต้องการความรวดเร็วในการ control เป็นอย่างมากเลยนะครับ เช่นเกม MOBA เกม เอฟ พี เอส หรือว่าเกมทุกๆแนวเลยนะฮะ สำหรับตัวเมาส์ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาให้มีปุ่มกดถึง หก ปุ่มนะครับ โดยจะมีคลิกซ้ายคลิกขวา Scroll Mouse นะครับ ปรับ ดี พี ไอ ตรงกลาง และปุ่ม backward forward ที่ด้านข้างนะครับ ซึ่งแต่ละปุ่มสามารถปรับแต่งได้ผ่านทางซอฟต์แวร์ HyperX Ngenuity นะครับ และสิ่งสำคัญของตัวเมาส์เองนะครับ คือตัวสวิตช์เลยเนี่ย ถ้าสวิตช์ไม่ดีหรือสวิตช์ไม่ทนเนี่ย เมาส์ตัวนั้นก็เรียกได้ว่าไม่คุ้มค่ากับการลงทุนซื้อมาเล่นเกมแน่นอนนะครับ เจ้า HyperX Pulsefire Haste ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับสวิตช์แบบ ที ที ซี Golden นะครับ เป็นแบบกันฝุ่นด้วย อายุการใช้งานเนี่ยเขาบอกว่ารองรับการกดได้มากกว่า หกสิบ ล้านครั้งเลยทีเดียวนะฮะ แต่นั้นเรื่องความทนทานเนี่ยถ้าฟังตามสเปคบนโบชัวก็ถือว่าเฮ้ยน่าสนใจแม่งต้องทนแน่ๆเลยนะครับ แต่เอาจริงๆนะ HyperX Haste รุ่นเก่าที่ผมใช้เนี่ยใช้มาประมาณ สอง ปีแล้ว ทุกวันนี้ยังไม่มีเบิ้ลไม่มีอาการหลอนกดได้ง่ายใช้งานได้ดีอยู่เลยนะครับ แต่ตัวนี้มาก็อยากเปลี่ยนแล้วอ่ะมันดูดีมากเลยนะฮะ ถูกใจมาก และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะครับ คือด้านใต้ตัวเมาส์ ตัว feet เมาส์หรือว่า footplate หรือว่าแผ่นลื่นๆอะไรก็ตามแต่จะเรียกนะฮะเขาผลิตจากวัสดุ พี ที เอฟ อี เกรด Virgin คือบริสุทธิ์มากๆทำให้มีความไหลลื่นครับ เวลาใช้งานร่วมกับแผ่นรองเมาส์โดยเฉพาะของ HyperX ที่ออกแบบมาเฉพาะกันแล้วเนี่ยมันจะทำให้มีความลื่นไหลสะบัดได้นุ่มพริ้ว ถ้าเกิดว่าเป็นมือ sniper นะฮะต้องการสะบัดยิง quick zoom quick ยิงในไวเนี่ยฟึบฟับฟึบฟับบอกเลยว่าสะบัดได้ทันใจแน่นอนนะครับ แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องการสึกหรอเลยนะครับ เพราะว่าเขามีตัวสำรองมาให้ด้วยตัวนี้นี่ มีแถมมาให้ในกล่องนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยเราใช้กับแผ่นรองเมาส์แบบ hard pad แล้วมันสึกไว แล้วก็แกะของเดิมออกแปะของใหม่ใส่เข้าไปใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการใช้งาน ทนทานยาวนานแน่นอนกับ HyperX Haste นะครับ และถึงแม้ว่าเจ้า HyperX Haste นะครับจะเป็นเมาส์เบา แต่เรื่อง อาร์ จี บี ก็ยังคงมีมาให้ แต่เป็น อาร์ จี บี แบบมินิมอลตรงบริเวณ scroll เมาส์นะครับ ซึ่งโหมด อาร์ จี บี Default เริ่มต้นจะเป็น อาร์ จี บี แบบ Rainbow ครับ คือเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆวน loop ไป แต่ว่าเราสามารถตั้งค่าสีไฟได้ ผ่านทางซอฟต์แวร์ HyperX Ngenuity นั่นเองนะครับ ก็อยากจะปรับสีอะไร ปรับโหมดเป็นแบบไหน คลิกแล้วไฟติดหรือว่าจะติดค้างตลอดก็สามารถปรับได้เช่นกันนะครับ นอกจากการปรับแต่งแสงไฟของ HyperX Ngenuity เองนะครับ ในเรื่องของการปรับแต่ง ดี พี ไอ ปรับ macro เมาส์หรือว่าการปรับแต่งการตั้งค่าของตัวเมาส์ต่างๆเนี่ยก็สามารถปรับได้หมดเลยผ่านทางซอฟต์แวร์นี้นะฮะ และเป็นซอฟต์แวร์ที่แบบครอบจักรวาล ไม่ว่าคุณจะใช้หูฟัง ใช้คีย์บอร์ดนะครับ หรือว่าแผ่นรองเมาส์ตัวนี้ก็สามารถ sync กับตัว HyperX Ngenuity ได้ มันจะ auto detect เลยนะครับ โหลดโปรแกรมมาลงปุ๊บ เสียบเมาส์ปั๊บ detect ปุ๊บ เรียกได้ว่าใช้งานได้ง่ายมากนะครับ ก็ลองไปปรับเล่นกันดู ซึ่งตัวปุ่มเมาส์ด้านข้าง สอง ปุ่มนี้คุณสามารถปรับตั้งค่าเป็น macro อะไรก็ได้ เช่นเกม เอฟ พี เอส นะครับ ปรับเป็นปุ่มกดโยนระเบิด หรือว่าจะเป็นเกมแนว MOBA ปรับเป็นปุ่มกดใช้ skill ซึ่งการตั้งค่า macro หรือปุ่มกดเนี่ยขึ้นอยู่กับการประยุกต์ใช้ของคุณเองนะครับ และอย่าลืมนะครับว่าเจ้าตัวเมาส์เนี่ยนะฮะ มันเป็นเมาส์แบบมีสายครับ ไม่ใช่ไร้สายนะ ดังนั้นสายครับ ก็ต้องออกแบบมาเป็นพิเศษด้วย เขาจะเรียกสายตัวนี้ว่า HyperX Flex Cable นะครับก็จะออกแบบมาให้มีน้ำหนักที่เบา และมีการรั้งตัวที่น้อย ถามว่าจับสัมผัสสายตัวนี้มันรู้สึกถึงอะไร สายรองเท้าฮะ อารมณ์ประมาณนั้นเลย แล้วก็มีสายไฟบางๆอยู่ข้างในนะครับ ทำให้สายเนี่ยมีน้ำหนักเบามาก เวลาเราจะลากนะครับ เราจะรู้สึกถึงความรั้งของสายเนี่ยน้อยมากๆจริงๆนะฮะ แล้วก็ยังมีการทำไฮไลท์เป็นสายถักนะครับ มีการแซมด้ายแดงเดินเข้าไปเพื่อความสวยงามด้วย เข้ากับตัวเมาส์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ซึ่งตัวความยาวสายโดยรวมนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ และใช้การ connector เป็นแบบหัว ยู เอส บี นั่นเอง และสำหรับใครที่ต้องการซื้อเมาส์นะครับสำหรับการนำไปเล่นเกมนะฮะ ก็แน่นอนว่าต้องเลือกเมาส์ให้เหมาะกับมือเราเองด้วย ทางที่ดีครับ ลองไปสัมผัส ลองไปจับดูว่าถูกใจไหม เพราะว่าเจ้า HyperX Pulsefire Haste เนี่ยมีน้ำหนักที่เบามาก บางคนไม่ชอบเมาส์เบา เจอเมาส์เบาแล้วหลอนมือไปไม่เป็นก็มีเหมือนกันนะครับ ดังนั้นลองไปจับดูก่อนว่าชอบไหมนะครับ โดยการที่เราจะลองทดสอบเมาส์นะฮะ อย่าลืมว่าเราต้องเล่นเกมที่เราชอบด้วยนะครับ อันนี้ผมทดสอบกับเกม Valorant นะครับ ลองดูกันว่าเมาส์เบาๆ กับเกมแนว เอฟ พี เอส เนี่ย มันจะเข้ากันหรือเปล่าสำหรับตัวผมเองอย่างที่บอกไปคือชอบเมาส์เบาอยู่แล้วนะฮะ และเมื่อเราเล่นเกม Valorant ไปด้วยนะครับ ก็ต้องเลือก ดี พี ไอ ให้เหมาะสม เลือกการปรับ setting ต่างๆให้เหมาะสม อย่างผมตั้งค่าคือไม่เน้น ดี พี ไอ สูงครับ เน้นการ control แบบช้าๆ นิ่งๆ ค่อยๆ ลากยิงแบบคมๆ จะดีกว่านะฮะ แล้วก็การเล่นครับก็ลองดูกันว่ายิงโดนมากน้อยแค่ไหนฆ่าได้หรือเปล่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเมาส์ดีแล้วขึ้นอยู่กับฝีมือด้วยนะครับ และสำหรับการเลือกใช้เมาส์นะครับ บางคนไม่อยากใช้เมาส์มีสาย แต่สำหรับวงการ e-sport แล้วเนี่ย การตอบสนองที่รวดเร็วเนี่ยคือสิ่งสำคัญครับ ดังนั้นเมาส์แบบสายเนี่ยนะฮะยังคงได้รับความนิยมอยู่ในวงการ e-sport ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการการตอบสนองรวดเร็วทันใจว่องไวไม่มี delay การมีสายตอบสนองเร็วกว่า wireless แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเมาส์ wireless ก็แล้วแต่รุ่นและแต่ยี่ห้อด้วย บางยี่ห้อเนี่ยทำมาตอบสนองได้ดีมากเลย แต่บางยี่ห้อก็คือแบบใช้งานทั่วไปจะดีกว่านะฮะ ขึ้นอยู่กับคุณภาพของ wireless แต่ละเมาส์ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการเลือกเมาส์แบบมีสายหรือว่าไร้สาย แต่ Pulsefire Haste ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีสายเนี่ยชัวร์กว่านะครับ และเมื่อเราพูดถึงเมาส์นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือแผ่นรองเมาส์ครับ นี่เลยฮะที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นรายการนะครับ บางคนไม่สังเกตนะฮะ เจ้านี่นะครับ มันคือแผ่นรองเมาส์ HyperX Pulsefire Mat นะครับ Mat ที่แปลว่าพรมนั่นแหละนะฮะ ด้วยขนาดของมันนะครับ อยู่ที่ เก้าร้อยคูณสี่ร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ เป็นแผ่นรองเมาส์ที่ใหญ่มาก ไม่เชิงแผ่นรองเมาส์ มันคือแผ่นรองโต๊ะ รองได้ทั้งคีย์บอร์ด รองได้ทั้งเมาส์นะครับ หรือว่ารองจานผัดกะเพราก็ได้เช่นกัน แต่อย่าหาทำนะเดี๋ยวมันเลอะนะครับ ซึ่งแผ่นรองเมาส์ตัวนี้มีจุดเด่นอย่างหนึ่งครับ คือการถักทอด้วยเส้นใยที่บอกเลยว่าไม่เคยสัมผัสที่ไหนมาก่อน เพิ่งเคยเจอกับแผ่นรองเมาส์ตัวนี้แบบตัวแรกเลยนะฮะ ด้วยพื้นผิวสัมผัสนะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกว่า Densely Woven Cloth นะครับ ซึ่งมันจะเป็นการถักทอเส้นใยที่มีความหนาแน่นมากกว่าปกติด้วย และ texture เนี่ย เมื่อสัมผัสไปมันจะมีความแบบฝืดๆสักๆมืออารมณ์เหมือนหนังกลับหนัง Alcantara อะไรพวกนั้นนะฮะ แต่ว่าจะไม่มีความรู้สึกเป็นขนเลยนะครับ และเมื่อเราใช้งานเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราใช้งานแผ่นรองเมาส์เป็นสาย control มากกว่าสาย speed นะครับ มีความฝืดๆอยู่นิดนึง ใครที่เล่นเกม เอฟ พี เอส ต้องการ sniper แบบนิ่งๆ ยิงคมๆ หรือว่าต้องการแบบสะบัดเมาส์ให้นิ่งๆ ไม่มีการไหลลื่นต่อเนี่ย แผ่นรองเมาส์ตัวนี้ผมถือว่าค่อนข้างจะทำออกมาโอเคเลยนะครับ และอีกหนึ่งสิ่งคือเรื่อง อาร์ จี บี ยุคนี้สำคัญมาก เนี่ยขอบขอบมันจะมีฝัง fiber optic นะครับ คือเส้นใยนำแสงด้วย เท่านั้นไม่พอปรับแต่งแสงไฟได้ ไม่ต้องเปิด HyperX Ngenuity ก็ได้นะครับ โดยการกดปุ่มตรงนี้นี่ปรับโหมดนะครับ มันก็จะมีแสงไฟเปลี่ยนวนไปเป็น อาร์ จี บี นะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไป เพียงแค่นิ้วแตะไม่ใช่ปุ่มกดเป็นระบบสัมผัสแตะไปปั๊บนี่ เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนสีได้ เราก็สามารถเสียบเข้าคอมปุ๊บ เชื่อมต่อกับ HyperX Ngenuity ได้เลย Auto Detect แน่นอนนะครับ ใครลองใช้งานบอกเลยว่ามันจะแบบฟินมาก ๆ กับเซตนี้คู่นี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ HyperX Pulsefire S แล้วก็ HyperX Pulsefire MAT ตัวนี้นะครับ จับคู่กันบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับไม่ใช่ว่าใช้คู่เทพคู่นี้ไปแล้วเนี่ยแล้วมันจะยิงหัวได้ทุกนัดนะฮะ ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนขึ้นอยู่กับฝีมือของเราด้วยนะครับ เมาส์และแผ่นรองเมาส์เป็นแค่อุปกรณ์เสริม ฝีมือต่างหากแหละครับคือสิ่งสำคัญนะฮะซึ่งถ้าหากว่าใครต้องการเมาส์ที่มีน้ำหนักเบานะครับสะบัดง่ายพกพาง่าย มีความเบาและโล่งสบายตัวนี้ HyperX Pulsefire Haste เนี่ยผมถือว่าน่าสนใจนะครับ ซึ่งราคาค่าตัวนะครับของเจ้า HyperX Pulsefire Haste ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ เมาส์เบาขนาดนี้ หน้าตาแบบนี้ น่าใช้งานนี้ไม่แพงเลยนะฮะ และราคาค่าตัวของเจ้าแผ่นรองเมาส์ HyperX Pulsefire MAT ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ จับคู่ชูชื่นบอกเลยว่าลื่นแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ กับ HyperX Pulsefire Haste และ Pulsefire MAT ครับ ผมตั้นใต้โต๊ะคอมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดติดตาม subscribe ไลค์แชร์ใต้โต๊ะคอมเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และขอบคุณทาง HyperX ที่ส่งเมาส์และแผ่นรองเมาส์ตัวนี้มาให้ผมได้ลองใช้งานและก็ review ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย